รถบรรทุก
วันนี้ออกนอกเมืองกันอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้เราจ่ายค่าทางด่วนไปเท่าไหร่นะ แปดสิบห้า ตาก้า ก็โอเคนะ เพราะว่าปกติตอนไปทาง ทางฝั่งนู้นที่ต้องข้ามสะพานพัดมานะพันกว่าตาก้า แต่นั้นมันเป็นรถบัส รถมินิบัส คันใหญ่ อันนี้แบบ ขึ้นทางด่วนนะฮะท่านผู้ชม เป็นรถตู้คันไม่ใหญ่มากก็ แปดสิบห้า ตาก้าก็ประมาณสัก เออสามสิบบาทเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่แพง ไม่รู้ว่านั่งไปไกลแค่ไหนนะคะ วันนี้เราจะออกไปนอกเมืองกันอีกครั้งค่ะ เราจะไปดูเมืองโบราณนะคะ เป็นเมืองโบราณที่โบราณจริงๆนะคะ ไม่ใช่เมืองโบราณแบบ ที่แบบ ที่เมืองไทยอ่ะ จังหวัดอะไรนะ สมุทรปราการเหรอคะ ไม่ใช่เมืองโบราณแบบนั้นนะ นี่เป็นเมืองโบราณจริงๆ เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ตอนนี้ก็คือขึ้นทางด่วนมาแล้ว แต่ว่าก็คือรถติด เหมือนไม่ได้ใช้ทางด่วนนะคะ รถแน่นเหมือนเดิมนะคะ รถบัส รถเมล์ที่นี่ขึ้นทางด่วนได้หมดเลยนะคะ สุดยอดไปเลยนะคะ นี่นะคะ ผ่านชุมชนชุมชนหนึ่งนะคะ ก็รถค่อนข้างหนาแน่นนะคะ มีรถเมล์นะคะ ประเภทต่างๆนะคะ มีแอร์ไม่มีแอร์นะคะ แต่สภาพค่อนข้างเหมือนกันนะคะ สภาพแทบจะนึกไม่ออกเลยว่ายังขับได้อยู่นะ แต่ก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะคะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปลองใช้นะคะ วันนี้เราออกไปนอกเมืองนะคะ เราไปเที่ยวเมืองโบราณที่ชื่อว่าปานัมซิตี้นะ ห่างจากเอ่อตัวเมืองธากาไปประมาณ สี่สิบ กว่ากิโลเมตรนิดๆนะคะ รถไม่ติดมากในวันศุกร์แบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันหยุดราชการนะ น่าจะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงเศษๆก็น่าจะถึงนะคะ เดี๋ยวจะดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างระหว่างทาง ตอนใกล้ๆออกจากเมืองตะกี้ก็มีรถติดนิดหน่อย แต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างโล่งแล้วนะคะ น่าจะไปได้ตรงตามกำหนดเวลานะคะ บรรยากาศก็มีแดดนิดๆนะคะ แล้วก็มีเมฆฝนนิดหน่อย ไม่แน่ใจว่าจะตกหรือเปล่าก็ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วนะคะ นี่เริ่มแบบว่าเข้ามาในซอยแล้วนะคะ ตอนนี้เราออกมาได้ประมาณสักไม่ถึงชั่วโมงนะคะ จากถนนใหญ่ตอนนี้เริ่มเข้ามาเป็นถนนซอยเล็กๆนะคะ ก็จะได้ชมชีวิตของชาวบ้านนะคะ ในตรงนี้คงจะเรียกว่าต่างจังหวัดนะคะ ต่างจังหวัดในซอยด้วยนะคะ สิ่งหนึ่งก็คือว่าที่อาจจะต่างจากเมืองไทยนะ ต่างจังหวัดบ้านเราก็คือว่า จะเข้าไปลึกแค่ไหนเนี่ยก็ยังมีผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ ร้านรวงต่างๆเนี่ยไม่เหงาเลยนะคะ เนื่องจากประชากรค่อนข้างเยอะมากนะคะ ในต่างจังหวัดบ้านเราบางทีไปบางอำเภอเนี่ยขนาดว่าตัวอำเภอก็แทบจะไม่มีคนเลยนะคะ อันนี้ก็คือความแตกต่างอย่างหนึ่งนะ รถก็ยังเยอะอยู่นะคะ แล้วก็คนก็ยังมีให้เห็นทุกที่นะคะ มีตลาดมีร้านขายของนะคะ เพลินๆไปเลยค่ะ นี่นะคะถึงทางเข้าแล้วนะคะ นี่คือบริเวณทางเข้านะคะ เดินเข้าไป แล้ว นี่ค่ะ แล้วก็ก็ต้อง มาซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ ซื้อบัตร ใครจ่ายไปก่อนนะคะ บัตรราคาเท่าไหร่คะ ยี่สิบ บัตรราคาเท่าไหร่คะ Foreign tourist
สามร้อยค่ะ
เราไม่ได้เป็น
สามเหมือนเลขหนึ่งเลยเลขหนึ่งไทยเลยเอาตังค์ทอน
อ๋อเราไม่ได้เป็นซาก ใช่ อันนี้ราคานะคะ ถ้าเป็นคนท้องถิ่นก็ ยี่สิบ ตาก้านะคะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มประเทศเอเชียใต้ก็ สามร้อย คือเรานั่นเองค่ะ ถ้าเป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มเอเชียใต้ก็แค่ หนึ่งร้อย ตาก้านะคะ สามร้อย ก็ประมาณคนละ หนึ่งร้อย บาทนะ
ให้มาครบไหมเราจะได้รู้ แบบแม่
Thank you.
Welcome.
ก็เป็นอย่างเงี้ยทั้งซอย
นะคะ อันนี้ก็คือตั๋วนะคะ
ไม่เหลือสภาพแล้วค่ะ
ตั๋ว สามร้อย ตาก้าฉีกไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเข้ามาถึงก็เจอหนึ่งนะคะ ที่บอกว่ามีหนึ่งซอยก็คือแค่ซอยนี้แหละค่ะ น่าจะไม่มีมากกว่านี้แล้ว
ซอยเนี้ยค่ะ
อ่ะ ไปค่ะ
ยาวๆไป
อันนี้บ้านเลขที่สามนะคะ ก็ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเป็นอะไรแต่ก็เข้ามาดูเถอะ นี่นะคะท่านผู้ชม สถานที่ท่องเที่ยว ก็คือเป็นบ้านเก่าๆโบราณอะ อ่ะท่านผู้ชมดูบรรยากาศรอบๆนะ
บ้านดิฉันเองค่ะ
สวยมากดูโบราณมาก ข้างบนสวยอะ ท่านผู้ชมดูอยู่สิ คือตะกี้ที่ฟังมาพี่เขาเล่าให้ฟังสั้นๆคือว่า เมื่อก่อนมันเป็นชุมชนคนฮินดูนะ ที่ใหญ่มากก็คงเป็น พันพันปีที่แล้วอะหรือร้อยปีที่แล้วหลายร้อยปีอะ แล้วก็ เป็นศูนย์ผลิตแหล่งผ้ามัสลิน เคยได้ยินชื่อผ้ามัสลินไหมครับเป็นผ้าที่มีชื่อเสียงมากของประเทศนี้ นะ อันนี้ก็คือ เป็นแหล่งผลิตนะ และหลังจากนั้นเนี่ยหมู่บ้านตรงนี้หรือโซนในอังกฤษก็เข้ามา อยู่ตอนอังกฤษเข้ามาปกครองนะคะก็มาสร้างตึกต่างๆเอาไว้นะ ตึกต่างๆนี้สมัยอังกฤษปกครองก็ไม่เก่ามากแต่ก็เป็นหลายร้อยปีแล้วนะคะ ก็เลยคงความสวยงามเอาไว้เนี่ยค่ะเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำลายไปจนพังหมดนะแต่ถามว่าบูรณะไหมก็ดูจากสภาพแล้วก็ ไม่น่าจะได้บูรณะนะ มาดูบอร์ดตรงนี้เนาะว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยสถานที่น่าสนใจ ก็มีตึกต่างๆนะ ภาพรวมก็คือ เป็นถนนหนึ่งเส้นนะท่านผู้ชม ถนนหนึ่งเส้นยาวประมาณสัก น่าจะเจ็ดร้อยเมตรอะค่ะ แล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้ซึ่งก็มีคนมาดูกันพอสมควรนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังซิว่าข้างหลังนี้เป็นอะไรนะ สามร้อยตาก้าหนึ่งร้อยบาทนะครับท่านผู้ชม ดูแล้วกันว่าคุ้มไหมแต่ต้องบอกกันนะว่าประเทศนี้เขาไม่ได้มี มีนโยบายด้านการท่องเที่ยวมากนะคือไม่ได้สนับสนุนการท่องเที่ยวมากนะเพราะประเทศเขาก็ ยังไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่พัฒนาขึ้นมานะครับ นี่เราแอบเข้ามาข้างหลังนะท่านผู้ชมเพราะว่า อยู่ข้างหน้าถนนเส้นหลักเนี่ยจะชอบมีรปภเดินมาบอกว่าห้ามถ่ายห้าม vlog นะคะ อันนี้จริงก็เลยบอกว่าไม่ได้ vlog ถ่ายวิดีโอเฉยๆนะคะถ่ายภาพเฉยๆเลยแอบมาถ่ายด้านหลังก่อนนะ อันนี้เป็นด้านหลังของถนนเส้นนั้นที่มีตึกๆนะท่านผู้ชม ก็ จริงๆแล้วก็คือซากปรักหักพังอะเนาะ อาจจะมีการสร้างปรับปรุงอะไรไปบ้างนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะ เหมือนมีการปรับปรุงนิดหน่อยนะมีอิฐใหม่ที่เข้าไปเสริมนะคะ มีการทาสีอะไรใหม่ดูใหม่นะส่วนนี้นะ แต่ว่าโดยรวมก็คือเป็นซาก ซากกลุ่มอาคารเท่านั้นเอง อันนี้เป็นคลองนะคะท่านผู้ชมแต่สิ่งที่น่าเสียดายคือสิ่งนี้ ก็คือทิ้งขยะไม่เป็นที่เลยอ่ะ เนี่ยฮะที่ท่องเที่ยวต้องพัฒนาอีกเยอะถ้าจะใช้นะ
কুকুর একবার উচ্চারণ করছো তুমি?
แม้กระทั่งตรงนี้ก็กลายเป็นที่ทิ้งขยะนะบ่อน้ำ พูดถึงธรรมชาติก็สวยงามดีนะคะ หมายถึงร่มรื่นอ่ะ เพราะมีต้นไม้ใหญ่เยอะเนาะ เนี่ย ร่มรื่น มีต้นไม้ต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม มันก็เป็นถนนหนึ่งเส้นนะตะกี้เดินมา ถึงช่วง ท้ายๆละ อันนี้นะเห็นไหม นี่บ้านแต่ละหลังก็คือจะมีบ้านเลขที่นะ แต่ก็คือหาไม่เจอว่ามันมี รายละเอียดตรงไหนว่าบ้านหลังไหนเคยเป็นอะไรนะท่านผู้ชม นี่นะคะ เดินมา บางหลังก็เก่านะเนี่ย มีความเป็นโคโลเนียลไหม เข้าไปดูข้างในกันไหมฮะ คือก็เป็นสถานที่เนี่ยมีสระมีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม ก็โอเคอ่ะหมายถึงว่ามาเดินเล่นได้นะ ค่าเข้าสามร้อยตะกร้าร้อยหนึ่งก็ไม่แพง แต่ว่ามันก็มี คือไม่ได้ปรับปรุงอะไรมากนะ ก็เสื่อมโทรม ไปตามเวลา นี่นะคะ สิ่งหนึ่งที่ชอบเกี่ยวกับประเทศนี้นะท่านผู้ชมก็คือ มีแบบธรรมชาติเยอะ เนี่ยต้นไม้เห็นไหม น่าจะเป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ตั้งแต่ดั้งเดิมนะ ดูสิ สวยงาม แต่ความเป็นธรรมชาติอันนี้ก็คือ กลายเป็นว่าสถานที่ท่องเที่ยวของเขาเนี่ย ก็ธรรมชาติไปด้วยนะ หมายความว่า ก็ไม่ได้ปรับปรุงอะไรนั่นเองนะคะ เห็นไหม อันนี้ก็ไม่มีอะไร นี่น่าจะสุดถนนละประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย เมตรอะค่ะ ออกไปก็ไม่มีอะไรละ เป็นแค่ทางออกซึ่งปิดไม่ออกนะให้เข้าออกทางเดียว ตรงนี้ก็คือ ธรรมชาตินะท่านผู้ชม มีร้านขายขนมนี่น่าจะชาวบ้านเนี่ยเห็นไหมมีรั้วกั้นแต่ก็คือชาวบ้านมาตั้งร้านซื้ออาหารกินได้ น่าจะเป็นของทานเล่นกับพวกผลไม้นะคะ เดี๋ยวจะลองไปซื้ออะไรทานดู มีอะไรขายบ้างอะ
অন্য অন্য দেশে।
Hello.
Hello.
Assalamu alaikum. Can I have um one coconut, please?
Hmm one hundred.
Is it sweet? Misty?
মিষ্টি।
<laughs>
Not very sweet.
Not very sweet, but
Yeah, kind of saline, saline water.
but fresh.
Yeah, fresh.
Okay, <laughs> that's good enough.
Fresh. It's a very green, and that is why a bit saline.
I see.
You're from Japan?
No, no.
From
I am we are, I am from Thailand.
Thailand. Oh, I visited Thailand in the last month.
Yes. Oh.
I I I stayed at night at Novotel. Novotel.
No, hotel, which one?
Yeah, Novotel uh, Sukumbit.
นี่นะคะท่านผู้ชม มะพร้าวหนึ่งลูกนะ กินแต่น้ำนะหนึ่งร้อยตาก้า แล้วก็เจอคนตะกี้เขาบอกว่าเขาเพิ่งไปเมืองไทยมานะ ใครๆก็ไปเมืองไทยนะครับประเทศนี้ ตรงนี้ก็เห็นเด็กๆเล่นน้ำกันนะ ตรงนี้ที่ติดกับเอ่อสถานที่ท่องเที่ยวติดกับปานัมซิตี้นะคะ ก็มีคนเล่นน้ำคือชาวบ้านที่อยู่แถวนี้ก็ยังอาศัยน้ำนะ เป็นแหล่งเอ่อเป็นน้ำที่สำหรับอุปโภคนะ ล้างจานล้างตัวอาบน้ำซักผ้าใดๆนะคะ ก็ใช้แหล่งน้ำตรงนี้ ซึ่งมันเป็นเป็นบ่อน้ำท่านผู้ชมเป็นสระน้ำอ่ะมันไม่ได้มี เรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ได้มี ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอ่ะ มันไม่ได้ระบาย มันอาจจะไม่ได้สะอาดมากตะกี้กินน้ำมะพร้าวของคุณลุงไปแล้วนะ มะพร้าวที่นี่ลูกละร้อยนะครับ ราคามาตรฐานประมาณ สามสิบ กว่าบาท ไม่หวานนะ จืดจืดเปรี้ยวๆนิดนึง แต่ก็โอเค ดับกระหายได้นะคะ แล้วคุณลุงยังมีนี่ค่ะ เป็นเหมือนข้าวตอกยำนะ คุณลุงก็จะยำกับสิ่งเหล่านั้นนะ แล้วก็ให้กินได้ Thank you sir bye
Welcome.
อ่ะไปละเดินต่อค่ะตะกี้เราเดินลัดๆมานะ เพราะว่ามีรปภเคยคอยเดินตามมานะ ก็เลยลัดๆมาไม่ได้เดินถนนหลัก เดี๋ยวตอนกลับเราจะเดินถนนหลักนะ ดูว่ารปภจะตามมาอีกหรือเปล่านะ ตอนแรกนึกว่าห้ามถ่ายนะ แต่สุดท้ายคนสุดท้ายเนี่ยเขามาบอกว่าให้ระวังนะคะ ระวังมือถือระวังกล้องให้ดีนะ แบบจะมีคนฉกไป แต่ตรงนี้ทุกคนที่เข้ามาต้องจ่ายเงินเข้ามานะ มันก็ไม่น่าอันตรายมาก ก็มีรั้วรอบขอบชิดพอสมควร แต่ว่าก็ระวังไว้ดีกว่านะคะ อันนี้ด้านหลังของอีกฝั่งหนึ่งนะท่านผู้ชม คือมันมีถนนตรงกลางใช่ไหมตะกี้เราไปฝั่งนู้นมา อันนี้เรามาอีกฝั่งหนึ่งของตึกนะคะ ก็คือล้อมรอบด้วยน้ำเหมือนกันนะท่านผู้ชม เอาตายละเดินไปไหนเนี่ย จะมีรู เนี่ย มันก็มีน้ำมาฝั่งนี้มีคลองอะแต่ด้านหลังเนี่ยเขาไม่ได้บูรณะยิ่งกว่าข้างหน้านะท่านผู้ชมมันดำแต่ไคร่น้ำอะไรเต็มเลยเพราะไม่รับการบูรณะนะ โอ้แต่ตรงนี้มีบันไดขึ้นไปไหนไม่รู้อะ ในวันที่แดดร้อนจัดแบบนี้นะท่านผู้ชม เจอบรรยากาศแบบต้นไม้แบบครึ้มๆนะคะ อากาศเย็นสบาย สองหนุ่มสาวขึ้นไปไหนกัน อากาศเย็นสบายแบบนี้นะ รู้สึกสบายดีมากเลย รู้สึกแบบ เย็นสบายใจ ชื่นใจสบายร้อน ไม่ร้อนนะ หน้าไม่พังมากนะ <laughs> จะได้ไม่เสียเงินเปล่าที่ไปทำเลเซอร์มานะ นี่ท่านผู้ชมดูนะคะ มันมีเหมือนคลองหรือเหมือนแม่น้ำอะล้อมรอบเหมือนกันนะ ท่านผู้ชมดูสิ ด้านหลังนี้จะมีต้นไม้ใหญ่เยอะนะ ก็คือสวยตรงมีต้นไม้ใหญ่ แต่ตรงไม่สวยตรงที่แบบเขาไม่ได้ปรับปรุงดูแลนะ ก็จะมีตะไคร่น้ำอะไรเขียวๆผุพังเยอะ กว่าด้านหน้า อ่ะ เดินกันต่อค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ ด้านหน้านี้แต่งแบบทำความสะอาดอย่างดี บูรณะปรับปรุงบ้าง ด้านหลังนี้แบบ ต้องทำอีกเยอะนะ ด้านหน้าก็ดูโอเคอ่ะ เห็นตึกเห็นอะไรก็ ตึกนี้เหมือนมีป้ายอะไรด้วยนะ เหมือนทาสีมาใหม่เห็นไหม ลงสีน้ำเงินนะคะ อ่านว่าอะไรอ่ะ อ่านได้แค่กา กอ กา นอกนั้นอ่านไม่ออกค่ะ แต่ตึกนี้สวยนะ พวกหินประดับอะไรยังเก็บไว้ยังเหมือนเดิมเลยนะ เสาด้านบนเห็นไหมคะ ที่ประดับกระเบื้องอ่ะ นะ แล้วก็ไอ้ตราที่เป็นตรามงกุฎของอังกฤษเลยนั่นก็เหมือนทำขึ้นมาใหม่เนาะ ดูแบบดูใหม่เกินไปอ่ะ ตึกนี้จะทำใหม่ บูรณะ เดินต่อไปค่ะ อ๋อ ถ้าตึกไหนแบบ มีความเสี่ยงก็เขียนป้ายติดเอาไว้เหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหม เขียนว่า risky building นะ คือเสี่ยงที่จะถล่มนั่นเอง นะฮะ ก็ไม่ควรจะเข้าไปนะ ก็เดินผ่านไปนะ น้อง น้อง ตะกี้นอนขี้เกียจอยู่นะ นี่ตื่นมาแล้ว เมียว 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 น้อง น้อง น้องไม่สนใจ เดินต่อไปค่ะ อันนี้ตึกสีชมพู อันนี้เป็นอีกตึกหนึ่งที่สวยนะท่านผู้ชม ดูรายละเอียดสิคะ น่าเป็นอีกตึกหนึ่งที่จะได้รับการปรับปรุงต่อไปนะ หลังจากตึกนั้นนะ เพราะว่า ค่อนข้างสวยงามและเป็นตึกเดี่ยวนะ อาจจะลองงบประมาณอยู่นะ คนก็ไม่เยอะไม่น้อยนะคะ วันนี้จริงเป็นวันที่คนออกมาน้อยเพราะเป็นวันศุกร์นะ เป็นวันหยุด แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็จะไปโบสถ์ โทษค่ะไปมัสยิดไปละหมาดนะคะ ก็เลยไม่เยอะ เที่ยววันที่คนเยอะสุดน่าจะเป็นวันเสาร์ เพราะเป็นวันหยุดที่เขาไม่ต้องไปละหมาดนะ อาจจะมีครอบครัวอะไรมาเที่ยวกันเยอะกว่านี้นะ ตรงเนี้ย ตรงช่วงทางเข้าประมาณร้อยเมตรแรกเนี่ย จะเป็นช่วงที่มีตึกหนาแน่นที่สุดนะ ถ่ายรูปถ่ายอะไรจะดูแบบ ดูเหมือนเมืองมากที่สุด ที่เหลือจะเหมือนบ้านที่แบบสร้างกันห่างๆนะคะ ตรงนี้ดูเป็นเมืองเห็นไหม เนี่ยมีเสาโบราณเนี่ย สร้างแบบมีเสาอยู่ด้านหน้าหมดเลยนะ เสากลมบ้างเสาเหลี่ยมบ้างนะท่านผู้ชม ตะกี้มีคนถ่ายรูปนะ ขอหลบเข้ามาด้านในนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ มันเหมือนแบบ ตึกพวกเอ่อชิโนโปรตุกีส ในประเทศไทยอะแถวภูเก็ตพังงา ตรังอะไรอย่างนั้นนะ นครศรีธรรมราชอะไรอารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ ออกไม่ได้ อันนี้ก็ตึกนี้ก็เด่นนะ ใช้งานเป็นออฟฟิศด้วยนะ เห็นมีคนอยู่ข้างใน เป็นตึกแรกที่เจอเลยตั้งแต่เข้ามานะคะ
Excuse me. Can I take your photo?
Um, you already took, right? In there. ถึงทางออกแล้วค่ะ อันนี้ติดกับทางเข้านะผู้ชม ผู้ชมดูตอนบ่ายดิ พอเริ่มเข้าช่วงบ่ายก็คือแบบ เห็นไหม พอเริ่มเข้าช่วงบ่ายก็คือมีคนมาเยอะนะ รถทงรถทัวร์นะคะ ก็มากันเต็ม แล้วมันก็มีตลาดสองฝั่งนะ ฝั่งนู้นก็ตลาดนะคะ ก่อนทางเข้า ฝั่งนี้ก็ตลาด แต่ตรงนี้เป็นตลาดใหญ่กว่านะ ของก็มีบางส่วนก็เป็นของพื้นบ้านนะคะ อย่างอาจจะเป็นอันนี้นะ อะไรที่เป็นไม้ไม้กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นของพื้นบ้าน แต่บางอย่างก็คือ แต่บางอย่างก็คือน่าจะเป็นของจีนแหละนะ ดูก็รู้นะคะ อะไรอย่างเงี้ย จีนแน่นอนเนาะ พลาสติกอะไรอย่างเงี้ย ปืนใดๆ อันนี้ก็ปรับขายพวกเครื่องประดับต่างๆนะคะ เป็นตลาดของที่ลึกเล็กๆนะ แต่ก็พอมีให้ซื้อได้ นี้มีกระจก ตลาดใหญ่ มีอยู่ประมาณสัก สิบกว่าร้าน ยี่สิบ ร้านนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ คือถ้าเกิดไปเดินปานัมซิตี้มาแล้วก็สามารถ มา แวะตลาดซื้อของตรงนี้ก่อนขึ้นรถได้ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบเริ่มมีของขายอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะ รู้สึกว่ากลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นมานิดนึงนะ แม้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวมันจริงๆมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ แต่ว่าอย่างน้อยก็เออตรงนี้ทำให้ได้อารมณ์ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ นี่สาวๆต่อราคากันใหญ่เลยค่ะ ก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับ episode นี้พบกัน episode ต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ